มาประชาสัมพันธ์ในส่วนของการรับสมัครนักเรียนใหม่ประจำปีการศึกษา 2567 จากทางโรงเรียนควนขนุน อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุงนะครับ ในเทปนี้ประชาสัมพันธ์ให้กับฟรีๆนะครับ ประชาสัมพันธ์ฟรีๆนะครับ ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการรับสมัครนักเรียนนักศึกษาใหม่ของแต่ละสถานศึกษานะครับ เพราะฉะนั้นส่งข้อมูลมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ให้กับโรงเรียนของท่านนะครับ รอบนี้เป็นของโรงเรียนควนขนุนนะครับอำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง รับสมัครนักเรียนนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา 2567 นะครับ แบ่งเป็น 2 ห้องเรียนนะครับ ก็คือห้องเรียนทั่วไปและก็ห้องเรียนพิเศษนะครับ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และมัธยมศึกษาปีที่ 4 เรามาดูที่เป็นห้องเรียนทั่วไปกันก่อนนะครับ ห้องเรียนทั่วไปเนี่ยก็จะมีแบบสอบคัดเลือกนะครับ แล้วก็แบบความสามารถพิเศษนะครับ เรามาดูในส่วนของมัธยมศึกษาปีที่ 1 กันก่อนห้องเรียนทั่วไปนะครับ ดูตามรูปตรงนี้เลยนะครับ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับจะทำการรับสมัครแบบสอบคัดเลือกนะครับ วันที่9ถึง13 มีนาคม 2567 แล้วก็ สอบคัดเลือกเนี่ยวันที่ 23 มีนาคม 2567 แล้วก็ประกาศผลสอบเนี่ยวันที่ 27 มีนาคม 2567 แล้วก็รายงานตัวและมอบตัวเนี่ยวันที่ 30 มีนาคม 2567 นะครับ ส่วนห้องเรียนทั่วไปในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 แบบความสามารถพิเศษรับสมัครตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 10 มีนาคม 2567 นะครับ แล้วก็สอบคัดเลือกวันที่ 19 มีนาคม 2567 ประกาศผลสอบเนี่ย 20 มีนาคม 2567 นะครับ แล้วก็รายงานผลแล้วก็มอบตัวเนี่ยวันที่ 30 มีนาคม 2567 นะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของห้องเรียนทั่วไปในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 แบบสอบคัดเลือกนะครับ รับสมัครตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 13 นะครับ 9 ถึง 13 มีนาคม 2567 นะครับ แล้วก็สอบคัดเลือก 24 มีนาคม 2567 ประกาศผลสอบวันที่ 28 มีนาคม 2567 แล้วก็รายงานตัวและมอบตัวเนี่ยวันที่ 31 มีนาคม 2567 นะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของห้องเรียนทั่วไปของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 แบบความสามารถพิเศษนะครับ รับสมัครกันวันที่ 9 ถึง 10 มีนาคม 2567 แล้วก็สอบคัดเลือกวันที่ 20 มีนาคม 2567 นะครับ แล้วก็ประกาศผลสอบวันที่ 21 มีนาคม 2567 แล้วก็รายงานตัวและมอบตัวเนี่ย 31 มีนาคม 2567 นะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของห้องเรียนพิเศษในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 กันบ้างนะครับ รับสมัครกันตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2567 สอบคัดเลือก 18 กุมภาพันธ์ 2567 รายงานผลนะครับประกาศผลสอบวันที่ 4 มีนาคม 2567 นะครับ แล้วก็รายงานตัวพร้อมมอบตัวเนี่ย 6 มีนาคม 2567 นะครับ แล้วก็ห้องเรียนพิเศษแบบของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะครับ รับสมัครวันที่ 10 ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2567 สอบคัดเลือก 26 กุมภาพันธ์ 2567 ประกาศผลสอบ 4 มีนาคม 2567 รายงานตัวและมอบตัว 6 มีนาคม 2567 นะครับ ส่วนเอกสารหลักฐานในการ สมัครเรียนนั้นมีอะไรบ้างคุณผู้ชมนะครับต้องติดต่อกับทางโรงเรียนนะครับทาง Facebook ก็โรงเรียนควนขนุนสพม.พัทลุงนะครับอันนี้คือชื่อ ของ Facebook ของโรงเรียนนะครับโรงเรียนควนขนุนสพม.พัทลุงนะครับ หรือจะโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมกันได้ที่ 074-681-773 นะครับ 074-681-773 นะครับส่วนใน รายละเอียดนะครับหลายๆท่านบอกว่าโรงเรียนควนขนุนเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับโรงเรียนควนขนุนเนี่ยเป็นโรงเรียนของระดับมัธยมศึกษานะครับที่ประจำอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะครับเปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะครับก็คือมัธยม 1 ถึงมัธยม 6 นะครับเป็นโรงเรียนมัธยมนะครับ ไม่ใช่โรงเรียนควนขนุนวิทยานะครับโรงเรียนควนขนุนวิทยานั้นอยู่ที่อำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงนะครับรู้สึกว่าแต่อันนี้คือโรงเรียนควนขนุนเป็นโรงเรียนของมัธยมนะครับชื่อว่าโรงเรียนควนขนุนอยู่ที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะครับเป็นโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอของอำเภอควนขนุนนะครับชื่อว่าโรงเรียนควนขนุนตั้งอยู่ที่บ้านไสยาวนะครับเลขที่ 145 หมู่ที่ 9 ตำบลตโนดด้วนอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะครับรหัสไปรษณีย์ 93110 นะครับละเอียดพอไหมครับแบบนี้ครับ <laughs> นะครับละเอียดพอไหมครับแบบนี้ครับนะครับตั้งอยู่ที่บ้านไสยาวนะครับ เลขที่ 145 หมู่ที่ 9 ตำบลตโนดด้วนอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงรหัสไปรษณีย์ 93110 นะครับ คุณผู้ชมก็พาบุตรหลานของท่านไปสมัครเรียนกันได้ด้วยตนเองนะครับตามวันและเวลาดังกล่าวข้างต้นตรงนี้นะครับคุณผู้ชมสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของโรงเรียนควนขนุนสพม.พัทลุงนะครับหรือจะเป็นโทรศัพท์ 074 681 773 นะครับ 074 681 773 นะครับ